ตัวนี้คือรูปร่างของว่าวจุฬาเด้อ ส่วนนี้เขาเรียกว่าส่วนดั้ง จะยาว ส่วนนี้ เขาเรียกปีก มีสองชิ้น ส่วนนี้เขาเรียกว่าหางนี่ สองชิ้นเหมือนกัน ส่วนประกอบ คือการเอาตัวนี้มาแบ่งเป็นสามสามส่วนให้เท่าเท่ากัน สามส่วนให้เท่าเท่ากัน แล้วก็เอาปีกแบ่งครึ่ง มามัดมัด มันจะเป็นรูปร่างเหมือนแบบนี้ ที่นี่ ส่วนหาง วัดจากตัวนี้มาถึงตัวนี้เอาแค่สองส่วน แค่สองส่วน แล้วมาแบ่งตัวนี้ เป็นสามส่วนเนี่ยแบ่งนี่ สามส่วนนี่แบบนี้แต่เราเอาส่วนเดียว ความแยกของขา ก็คือเอาส่วนเดียวของตัวนี้นี่ มามาวัดจากนี้มานี้วัดจากนี้มานี้ ตัวนี้ก็เหมือนกันนี่ตัวเข้านี่ลงมานี่ คือเอาตัวนี้ ที่แบ่งเป็นสามส่วนแล้วมันจะเหลืออยู่ส่วนเดียว แค่นี้ ก็เอาเชือกมามัดมันก็มีแค่นี้รูปร่างของว่าว